สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ โอเคทุกคนวันนี้ผมก็มายืนอยู่ที่บริเวณถนนพระราม4บริเวณด้านหน้าของโครงการก่อสร้างวันแบงคอกนะ ฝั่งถนนพระราม4เนาะโอเคทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนชมบรรยากาศด้านหน้าของวันแบงคอกนะสวนหย่อมแล้วก็สวนต้องเรียกว่าสวนสาธารณะหน้าห้างก็ว่าได้นะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีความสวยงามขนาดไหน ซึ่ง EP ก่อนหน้านี้นะก็ยังไม่ได้เปิดที่ผมมาถ่ายวันนั้นนะก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่ เห็นเป็นบางส่วนเห็นเป็นเขาเรียกอะไรเห็นไม่เต็มเนาะไม่เต็มแต่ว่าวันนี้สามารถที่จะดูได้แบบเต็มรูปแบบนะทุกคนบริเวณด้านหน้าวันก่อนที่ผมมาเดินถ่ายเนาะก็จะมีตัว เหล็กกั้นเอาไว้ แล้วก็มองไม่เห็นด้านในนะวันนี้ผมจะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศด้านหน้าฝั่งถนนพระราม4นะถ้าเกิดว่ามีเวลาพอผมจะ ไปถ่ายบริเวณด้านหน้าของถนนวิทยุเนาะก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งนะ โอ้สุดยอด ต้องบอกไว้ก่อนว่าโครงการนี้นะผมก็ได้มาถ่าย ก่อนหน้านี้ก็คือถ่ายบริเวณด้านฝั่งถนนวิทยุนะก็จะเป็น ช่วงเย็นเนาะแล้วก็จะเป็นถ่ายตอนกลางคืนอยู่บริเวณชั้น3ข้างบนเนาะก็จะเห็นอีกภาพมุมหนึ่งเนาะแต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นอีกมุมด้านล่างที่จะให้ทุกคนได้เห็นอย่าง เต็มตาเต็มใจเนาะแล้วก็หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยมาว่าเอ้ยเราจะวิ่งถนนเส้นไหนบางทีอยากจะขับรถส่วนตัวมาเนาะซึ่งมันมีทางออก น่าจะมีทั้งสองฝั่งเลยทุกคนฝั่งที่ผมยืนอยู่ฝั่งถนนพระราม4นะแล้วก็ฝั่งถนนวิทยุนะหลายๆคนก็อาจจะเอ๊ะจะเอารถไปฝั่งไหนจอดฝั่งไหนหรือว่ามาส่งแบบเพื่อนญาติมิตรอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาจอดฝั่งไหนเนาะเนี่ยแหละก็คือฝั่งนี้อ่ะคือจะเป็นถนนพระราม4นะทุกคนตรงไปด้านหน้าก็จะเป็นแยกวิทยุนะ นี่โอ้โห อลังมากผมยอมรับเลยทุกคนว่า นักออกแบบสวนสาธารณะของไทยเนี่ยเก่งมากๆผมไม่ได้อวยนะ ไปดูในหนังสือหรืองานจัดแสดงสวนอะไรต่างๆเนี่ยไทยเนี่ยไปอยู่ในเวทีโลกเลยนะทุกคนนะติดอันดับเลยนะถือว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกนะนี่คือความจริงนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของน้ำพุ นะครับแล้วก็จะมีกระถางต้นไม้นะกระถางต้นไม้ตรงนี้ก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรสามารถที่จะเปลี่ยนได้เนื่องในวันโอกาสสำคัญต่างๆเราสามารถที่จะยกออกได้แล้วก็เอากระถางต้นไม้อันอื่นเนี่ยมาแทนที่ได้นะก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งในความแบบ ที่สะดวกสบายให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยน ดอกไม้ได้เนาะจะได้ไม่จำเจแต่ว่าลักษณะของต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ใหญ่บริเวณแบบนี้ข้างบนเนี้ยน่าจะเปลี่ยนยากเนาะแบบนี้ก็น่าจะเปลี่ยนยากเพราะว่าเป็นการฝังหรือว่าปลูกอย่างถาวรนะทุกคนนี่เลยก็จะเป็นลักษณะที่ มืดหน่อยนะตรงนี้แสงน่าจะไม่เยอะนะทุกคนต้องขออภัยด้วยเนาะ เอาจริงนะทุกคนโครงการนี้ต้องบอกได้ว่ารวบรวมแทบจะ ความสะดวกสบายทุกอย่างนั้นน่าจะมีแบบแลนด์มาร์คจุดต่างๆอะไรนานาที่ผมถ่ายคลิปก่อนหน้านี้เนาะบริเวณด้านในนะทุกคนก็จะมีความแบบอลังมากๆนะ โอ้ สุดจริงสุดมากๆนะ เดี๋ยวผมจะเดินมุมไหนดีจะเดินไปตรงนี้หรือว่าจะเดินไปตรงนี้เดินไปข้างนอกดีกว่าเนาะจะได้มองเห็นด้านในด้วย สวยจริงทุกคนข้างบนนี้ก็จะเป็นจอ LED ขนาดใหญ่นะอลังจริงๆสวยงามมาก โอ้ วันก่อนที่ผมเดินมานะทุกคนก็จะเป็นรั้วกั้นทั้งหมดเลยนะก็ไม่สามารถที่จะมองเข้าไปด้านในได้แต่ปัจจุบันนี้สามารถที่จะเดินชมวิวทิวทัศน์บริเวณด้านหน้าของห้างได้อย่างเต็มรูปแบบแล้วนะ ก็ถือว่า สวยงามจริง นะ ผมชอบในการออกแบบจริงๆอ่ะทุกคนมัน มีมิติมันมีลูกเล่นอ่ะผมอธิบายไม่ถูก นะ จริงๆโครงการนี้สามารถที่จะเดินทางมาได้แบบง่ายๆเลยนะทุกคนสามารถเดินทางมาได้ ผมว่าสะดวกสุดก็คือ MRT แหละเนาะสามารถออกมา ทางออกที่หนึ่งนะทางออกที่หนึ่งปุ๊บก็จะเห็นทางอุโมงค์เข้าวันแบงคอกนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของทางเข้าไม่ใช่ลักษณะหรอกของจริงเลยแหละทางเข้าของวันแบงคอกฝั่งถนนพระรามสี่แล้วก็จะเป็นฝั่งนี้เลยก็จะเป็นแบบนี้เลย โอ้อลังจริงนะทุกคนบอกเลย ตรงนี้เดินไปลำบากนะผมจะเดินไปฝั่งนี้แล้วกันนะ โหลักษณะการออกแบบมัน คือมันตอบโจทย์กับคนเมืองมากๆนะสำหรับคนที่ต้องใช้คำว่าโหยหาธรรมชาติเนาะแต่ว่า ไม่อยากออกไปปีนภูเขาอะนึกออกว่าทุกคนไม่อยากออกไปต่างจังหวัดไม่อยากออกไปแบบ เผชิญภาวะข้างนอกอะไรประมาณนี้นะผมต้องขออนุญาตใช้คำนี้นะเพราะว่าคนที่ใช้ชีวิตในเมืองก็คุ้นเคยกับการใช้ชีวิตในเมืองเนาะแต่ว่าเฮ้ยอยากจะมีบรรยากาศ แบบเป็นป่ามีต้นไม้บ้างจะได้แบบ สบายสบายป่ะสบายหูสบายตาเนาะทุกคนลิ้นแข็งว่ะ <laughs> นะ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้าเนาะ สวยจริงนะทุกคน บอกเลยนะ ผมอาจจะไม่ได้พาทุกคนเข้าไปด้านในห้างเนาะ อันนี้ก็จะมีรถมินิบัสนะ ผมขอเรียกว่ามินิบัสแล้วกันเนาะ รับส่งสำหรับคนไหนที่จะมานะ โครงการวันแบงคอกนะทุกคน น่าจะรับส่ง ไม่แน่ใจอ่ะ จากตรงไหน ตรงไหนผมไม่แน่ใจนะทุกคน แต่เป็นรถรับส่งของโครงการวันแบงคอกนะ โอ้โห อลังจริงอะไรจริง ไม่ติงนัง และขอบอกก่อนนะ ถ้าคนไหนที่เข้ามาฟังนะ นี่คือไม่ใช่ภาพ AI แน่นอน เป็นภาพแห่งความจริง เป็นภาพชีวิตจริงนะ แล้วก็การใช้ชีวิตจริงๆ ของคนกรุงเทพ แล้วก็เป็นโครงการของคนไทย 100% เลยนะทุกคน สุดจริง ไป โอเค ผมจะพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆ เนาะ จริงๆ ผมมองว่าหลายๆ คนก็อาจจะได้ดูในสื่อโซเชียลต่างๆ หรือว่าในช่อง YouTube ของหลายๆ คนแล้วเนาะ ว่ามีการเข้าไปรีวิวข้างในบ้าง ถ่ายนู่นนั่น จริงๆ มันก็แบบมีความแบบคล้ายๆ กัน อาจจะมีการแบบแปลกใหม่ในรูปแบบเล็กๆ น้อยๆ นะทุกคน อะไรประมาณนี้เนาะ โอ้ ออกได้หลายทางนะเนี่ย อันนี้สามารถที่จะเข้าไปข้างล่างตึกได้นะทุกคน นี่แหละทุกคน ส่วนใหญ่นะที่ผมมาถ่ายอ่ะ จะเห็นแต่แค่ประมาณช่วงนี้ ช่วงนี้นะทุกคน ขอโทษนะ ชอช้างผมไม่ชัดเจนเด้อทุกคนนะ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเห็นผมถ่ายประมาณช่วงนี้ไปเนาะ โอ้โห แต่วันนี้ได้แบบเข้ามาเดินข้างในถ่ายทุกคน จริงๆ ผมก็ดีใจนะทุกคนที่ได้เดิน แล้วก็ได้เข้ามาถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ หลายๆ คนก็อยู่ต่างประเทศบ้าง อยู่ต่างจังหวัดบ้าง ไม่ค่อยได้เข้ากรุงเทพ แล้วก็ไม่ค่อยได้แบบมาในย่านนี้บ่อยๆ เนาะ อาจจะนั่งรถผ่านบ้างว่า เอ๊ะ เป็นอะไรอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าวันนี้ผมก็โอเค ได้มาถ่ายให้ทุกคนได้ดูละ เยี่ยมมากนะ เอาง่ายๆ ทุกคน โครงการเนี่ยถือว่าเป็นโครงการที่ เหมาะสำหรับคนเมืองจริงๆนะออกแบบที่แบบมีความล้ำสมัยมีความแบบผสมผสานกับธรรมชาติได้ดีมากๆนะ เยี่ยมจริงๆโอ้ตรงนี้ก็จะเป็นอาจจะปีนว่ะตรงนี้ก็จะเป็นลานน้ำพุ นะครับ ลานน้ำพุเนาะ ไม่ใช่ลานน้ำพุลานน้ำตก สวยจริงนะบอกเลย โอ้ ว้าวมากๆนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปฝั่งนั้นนะ โอเคทุกคนนั่นก็คือจุดที่ผมปิดคลิปเมื่อกี้นะ แล้วก็เดินมาเนี่ยแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็สามารถที่จะเดินเข้ามาข้างในได้นะ จะสังเกตได้ว่าแต่ละจุดจะมีแบบการปลูกต้นไม้เต็มไปหมดนะทุกคนจุดนี้ผมมองว่าอลังมาก นะจ๊ะ ว้าวจริง โอ้โหลักษณะ บนเพดานนะคนลักษณะคล้ายๆแบบ ใบโพ นะ โอ้โห เหมาะกับคนในเมืองจริงๆบอกเลย นะ เหมาะกันเอ้ยไม่ใช่เหมาะแก่การที่คนที่ใช้ชีวิตในเมือง จริงๆมันก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยแหละ <laughs> นี่ โอเคทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อ โอ้โห สามารถเดินเข้ามาได้นะทุกคน อ๋อตรงนี้ยังไม่เปิดไฟนะถ้าเปิดไฟมันจะ สว่างกว่านี้นะทุกคนอันนี้ก็มืดๆหน่อยเนาะ ในกล้องอาจจะดูมืดมากนะแต่ว่า สถานที่จริงอ่ะมันสามารถที่จะเดินไปได้แล้วก็มี เจ้าหน้าที่รปภ.เนาะ ดูแลความปลอดภัยอยู่นะไม่ต้องห่วงเนาะ ว้าวทุกคนนี่คือฝั่งถนนพระราม 4นะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้แล้วก็จะมี ความโดดเด่นเฉพาะจุด นะเฉพาะมุมเลยนะเป็นเอกลักษณ์ของใครของมันนะทุกคน คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะ ก็จะ เอาเรื่องอยู่เนาะ แต่ว่าผมอยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้ดูจริงๆ โหนี่บริเวณอลังจริงทุกคน โหแล้วข้างบนก็จะเป็นการยิงแสงเลเซอร์นะ โหซึ่งยิงมาจากไหนเอ่ย นู่นจ้ะ โห เป็นการยิงแสงเลเซอร์ เอางี้ผมจะไปเดินข้างนอกดีกว่าเนาะริมถนนให้ทุกคนได้เห็น ภาพที่มัน กว้างขึ้น ไอ้ถ้าแหงนดูนี่ปวดคอตายเลยล่ะ
แล้วเราไปนัดตอนที่ไหน
โอ้ ลักษณะทางเดินโค้งมาก เนี่ยผมต้องอย่างเงี้ยอีก ตัวเอสอะทุกคนแต่ก็ดีนะเหมือนเป็นการให้ เราได้เดินออกกำลังกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดินวนเป็นจงกรมนะ ว้าว นี่ทุกคนจะเห็นแสงเลเซอร์ที่ยิงมานะว่าเป็น ลักษณะอย่างไรเนาะวันก่อนที่ผมมาถ่ายทุกคนได้ดูมันฝนมันตกมันเลยแบบฟ้าครึ้มๆไงไม่รู้แสงสว่างมัน ไม่โอเคนะ เพราะว่ามันมีเมฆบังด้วยแต่ว่าวันนี้เต็มที่เลยอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตึก วันแบงคอกนะแต่ละตึกนะทุกคนที่จะเห็นเป็นรูปร่างของลักษณะตึก โอ้ สวยงามจริงๆทุกคนนี่ก็เป็นลักษณะ ฝั่งของถนนพระรามสี่เอ้ยใช่ถนนวิทยุเนาะ สุดยอดจริงๆ โอเคทุกคนสำหรับที่นี้ผมต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย